นี่พี่ต้นค่ะ พี่ต้นจะมารับสาวไปอยู่ด้วย
หมายความว่าไงอะสาว
ก็หมายความว่าพี่ต้นอ่ะเป็นผัวของสาวไงคะ
ฮะ
ก่อนที่สาวจะแต่งงานกับโฟน สาวกับพี่ต้นอ่ะรักกันมาก่อน และลูกในท้องเนี่ย ก็เป็นลูกของพี่ต้น ไม่ใช่ลูกของโฟน ไม่ใช่หลานของแม่ค่ะ
สาว นี่เธอหลอกฉันกับหลอกลูกชายฉันงั้นเหรออ่ะโฟน นี่จะไปไหนอ่ะ
ไปประชุมนะแม่
ไปประชุมอีกแล้วเหรอนี่ทั้งเดือนเลยนะแกไปประชุมไปสัมมนาเนี่ย
ก็ฉันเพิ่งได้เป็นหัวหน้าฝ่ายฉันก็ต้องไปประชุมไปสัมมนาบ่อยสิแม่
เฮ้ย
นี่คราวนี้ฉันไปสามวันนะ
โหนี่โฟน เมียแกกำลังท้องกำลังไส้นะแกไม่ไปประชุมไม่ไปสัมมนาไม่ได้เหรอเดี๋ยวเมียแกน้อยใจเอานะโฟน
โอ้ยจะน้อยจงน้อยใจอะไรล่ะแม่ นี่ฉันไปทำงานนะไม่ได้ไปทำอย่างอื่น
เอออย่าให้ฉันรู้แล้วกันว่าแกไปทำอย่างอื่นน่ะแกโดนแน่โฟน
เอานะอย่าบ่นนักเลยแม่ ฉันไปแล้ว
เล็ก
อ้าวพี่
อยู่บ้านคนเดียวเหรอ ไล่โฟนกับไอ้สาวอะไปไหนกันเหรอ
ไอโฟนอ่ะมันไปสัมมนา และไอสาวอ่ะมันไปไหนไม่รู้เห็นออกไปเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้สาวมันท้องอยู่มันยังจะออกไปข้างนอกอีกเหรอ
โอ้ย ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะพี่พอผัวมันออกไปปุ๊บเนี่ยนะเมียมันก็เดินออกไปตามเลยอ่ะ
อืม
ฉันน่ะเป็นห่วงจริงๆยิ่งท้องยิ่งไส้อยู่ด้วย
อืม
เอาแล้วนี่ไปไหนมาแล้วเนี่ย
อ๋อไปเก็บฝักบัวมา พอดีเดินมาเฉยๆก็เลยแวะมาทักทายเนี่ย อืมไปก่อนนะ
จ้าจ้าโชคดีนะพี่ สองคนผัวเมียนี่มันยังไงของมัน
ขอบคุณค่ะพี่โฟน
ค่ะ ว่ายังไงจ๊ะสาว
ถึงหรือยังคะพี่โฟน แล้วกินข้าวหรือยัง
อ๋อถึงแล้วจ้ะ กำลังกินข้าวอยู่
ไม่มีอะไรหรอกจ้า สาวก็แค่เป็นห่วงนะจ๊ะ ก็เลยโทรไปถาม งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
จ้ะ
เมียโทรมาเหรอคะพี่โฟน
<laughs> คนที่พี่ไม่ได้รักเนี่ย ไม่เรียกว่าเมียหรอกจ้ะ
อืมแล้วเรียกว่าอะไรเหรอคะ
ก็เรียกว่า คนคั่นเวลา หรือว่านางบำเรอไงจ๊ะ
อืม กวางกลัวพี่โฟนจะพูดคำนี้กับกวางจังเลยค่ะ
ไม่มีวันหรอกจ้ะ พี่สัญญานะ ว่าจะไม่มีวันนั้นเด็ดขาด <laughs> กินข้าวจ้ะ
สาว ถ้าสาวจะให้พี่ต้นน่ะช่วยทำอะไรเพิ่มเติมมาก็บอกพี่ต้นแล้วกันนะ
พี่ต้นแค่ทำตามที่สาวบอกก็พอแล้วค่ะ
จ้ะ
จะไปไหนอะสาว
ฉันจะออกไปข้างนอกหน่อยนะจ๊ะแม่ พอดีนัดเพื่อนไว้ อยู่บ้านเฉยๆมันน่าเบื่อ
นี่สาว เองอะกำลังท้องกำลังไส้ เดินเหินให้มันระวังระวังหน่อยนะลูก แม่เป็นห่วงหลานที่อยู่ในท้องของเองอะ
ฉันรู้แล้วจ้ะแม่ ฉันไปก่อนนะ
อืม ลงบันไดให้มันระวังระวังหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เออนี่ไอ้โฟนมันจะกลับมาเมื่อไหร่อะ
พรุ่งนี้ค่ะพี่ต้น แล้วตกลงว่าพี่เนี่ยได้ประจำที่ต่างจังหวัดแน่นอนแล้วเหรอคะ
อืม ใช่ ก็พี่ต้นคิดว่า พี่ต้นน่าจะทำเรื่องกู้บ้านเลยอะสาวว่าดีไหม
ก็ดีสิคะ มีบ้านเป็นของตัวเองจะได้ไม่ต้องเช่าเขาอยู่
จ้ะ
มาหาใครเหรอคะคุณ
ผมมาหาสาวครับ
โอ้มาหาสาวเหรอคะ งั้นมาทางนี้เลยค่ะ สาวอยู่ห้องนี้ค่ะ
ครับ
พี่โฟนคะ ถ้าสาวไม่อยู่ พี่โฟนจะเสียใจไหมคะ
ทำไมถามอย่างนั้นล่ะสาว
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ สาวก็แค่อยากรู้ความรู้สึกของพี่โฟนแค่นั้นละค่ะ
เชิญทางนี้ค่ะ สาว มีคนมาหาหนูน่ะ
เอาพี่ต้น สาวนึกว่าจะมาตอนเย็นๆซะอีก
พี่ต้นไม่อยากรอถึงตอนเย็นค่ะ
นี่นี่ใครล่ะสาว
นี่พี่ต้นค่ะ พี่ต้นจะมารับสาวไปอยู่ด้วย
ฮะ หมายความว่าไงอะสาว
ก็หมายความว่าพี่ต้นอ่ะ เป็นผัวของสาวไงคะ
ฮะ
ก่อนที่สาวจะแต่งงานกับโฟน สาวกับพี่ต้นอ่ะ รักกันมาก่อน และลูกในท้องเนี่ย ก็เป็นลูกของพี่ต้น ไม่ใช่ลูกของโฟน ไม่ใช่หลานของแม่ค่ะ
สาว นี่เธอหลอกฉันกับหลอกลูกชายฉันงั้นเหรอ
อย่าหาว่าหลอกเลยค่ะแม่ แม่ก็รู้อยู่แล้ว ว่าฉันอ่ะ ก็มีแฟนอยู่แล้ว และคนคนนั้นอ่ะเขาก็คือพี่ต้นนี่แหละค่ะ
แล้วเธอยอมแต่งงานกับฉันทำไม
ก็เพราะว่าแม่ของคุณไงคะ แม่ของคุณอ่ะ บังคับให้ฉันแต่งงานกับคุณ แม่ฉันอ่ะ เป็นหนี้แม่คุณ ฉันก็เลยต้องแต่งงาน ทั้งๆที่ยังรักอยู่กับพี่ต้น
แล้วคุณยอมให้สาวแต่งงานกับผมได้ไง
ก็เพราะว่าผมรักสาวไง ผมเข้าใจเขา ผมก็เลยตามใจเขาทุกเรื่อง คุณต่างหากล่ะ เจอคนดีๆอย่างสาวเนี่ย ก็เก็บรักษาไว้ไม่ได้ อย่านึกว่าผมไม่รู้นะ คุณนอกใจสาวไปมีผู้หญิงคนอื่นน่ะ ก็เพราะอย่างนี้แหละครับ ผมถึงต้องเอาเมียผมกลับคืน
สาว เธอมันเป็นผู้หญิงสารเลวจริงๆเลยนะ
ถ้าหากว่าสาวเลว โฟนเองก็เลวเหมือนกันแหละค่ะ เพราะว่าโฟนอ่ะเขาก็มีผู้หญิงคนอื่นนอกจากสาว ถ้าสาวเลว โฟนเขาก็เลวเหมือนกันแหละค่ะ แม่คงไม่รู้สินะ ว่าโฟนเขาก็มีผู้หญิงคนอื่นนอกจากฉัน โฟน คุณคงคิดว่าฉันโง่มากนะสินะ ฉันให้พี่ต้นตามดูตลอด จะรู้ว่าว่าคนมีผู้หญิงคนอื่นนอกจากฉัน ถ้าจะใช้คำว่าเลว เราสองคนมันก็เลวพอๆกันละค่ะ
สาว จะพูดเยอะทำไม รีบไปเก็บเสื้อผ้าเถอะไป
ค่ะพี่ต้น พี่ต้นไปรอสาวที่รถก่อนนะคะ
จ้ะ
พี่อ้ำค่ะ
ว่าไงจ๊ะแป๊ก มีอะไรจ๊ะ
ไม่มีข่าวดีจะมาบอกค่ะ
ข่าวดีอะไรอ่ะ
พี่ต้นให้พี่อ้ำไปทำงานที่บริษัทได้แล้วนะคะ ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบัญชีค่ะ
จริงเหรอแป๊กแล้วทำไมพี่ต้นเขาถึงให้พี่เข้าไปทำตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบัญชีอ่ะ
<laughs> ก็ไปไปซื้อหุ้นบริษัทพี่ต้นเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เลยมีสิทธิ์ในบริษัท ก็เลยขอให้พี่ต้นยกตำแหน่งให้พี่อ้ำอะค่ะ
ขอบใจมากนะแป๊กแล้วพี่ต้นเขาให้พี่เข้าไปวันไหนอ่ะ
วันนี้เลยค่ะ ตอนนี้พี่ต้นเขารอพี่อ้ำอยู่นะคะ
เหรอจ๊ะงั้นเดี๋ยวพี่รีบเข้าไปเลยนะ ขอบใจแป๊กมากเลยนะรักแป๊กมากเลยนะครับ
รักพี่อ้ำเหมือนกันนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ขอบคุณนะครับคุณต้นที่ผมเข้ามาทำงานที่นี่
ไม่เป็นไร ก็ผมได้ยินแป๊กเขาบอกว่าคุณเนี่ยทำงานเก่งแล้วก็ฉลาดด้วย
ขอบคุณครับพี่ต้น
เอกสารได้แล้วค่ะคุณต้น
เออกวางนี่คุณอ้ำเขาจะไปเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีที่นี่ ต่อไปเธอต้องทำงานกับคุณอ้ำนะ
ค่ะคุณต้น
แล้วเดี๋ยวก็พาคุณอ้ำไปที่แผนกเลยนะ
ได้ค่ะคุณต้น เชิญค่ะคุณอ้ำ
นี่อะไรครับคุณกวาง
บัญชีฝ่ายจัดซื้อค่ะคุณอ้ำ
อ๋อ ครับ เอ่องั้นเดี๋ยวตอนบ่ายผมขอบัญชีฝ่ายซ่อมบำรุงด้วยนะครับ
ได้ค่ะ งั้นกวางขอตัวก่อนนะคะ เอ่อ ถ้ามีธุระอะไรด่วนเรียกกวางได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ได้ครับ
น้ำกับขนมค่ะพี่อ้ำ
จ้ะ
ทำไมช่วงนี้พี่ต้นให้งานเยอะเหรอคะถึงเอากลับมาทำที่บ้านทุกวันเลยอ่ะ
จ้ะ ช่วงเนี้ยพี่ต้องดูแลบัญชีของทุกแผนกเลยงานก็เลยจะเยอะหน่อย
อืมพักได้ก็พักบ้างนะคะอย่าหักโหมมาก เป็นห่วงพี่อ้ำนะคะ
จ้า รู้แล้วว่าเป็นห่วง ขอบใจแบกมากเลยนะ
งั้นเดี๋ยวแป๊กไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
จ้ะ
คุณกวางครับ รบกวนนำเอกสารที่ผมจะต้องเซ็นในวันนี้เข้ามาให้ผมด่วนเลยนะครับ
เอกสารที่ต้องเซ็นมาแล้วค่ะคุณอ้ำ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
คุณกวางเป็นอะไรบ้างไหมครับคุณกวาง
แค่รู้สึกมึนๆนะคะ แต่เดี๋ยวอีกสักพักก็คงหาย ขอบคุณนะคะคุณอ้ำ
อืมผมว่าคุณต้องไปตรวจร่างกายบ้างนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวกวางให้แตงโมไปส่ง กวางอยู่ตัวคนเดียวอ่ะ ก็มีแต่แตงโมนี่แหละค่ะ ที่เป็นเพื่อนคอยห่วงใย
นี่คุณกวางยังไม่มีแฟนหรือว่าแต่งงานเหรอครับ
ยังเลยค่ะ กวางยังหาคนที่ใช่ไม่เจอเลยค่ะ
พี่อ้ำ
เดี๋ยว วันนี้พี่จะไปค้างที่บ้านแม่นะพอดีแม่พี่ไม่ค่อยสบายอ่ะ
เอ้า แม่ไม่สบายเหรอคะ งั้นแป๊กไปด้วยนะคะ
เออไม่ต้องหรอกแป๊กบ้านแม่พี่อ่ะหลังเล็กจะตายแป๊กก็รู้นี่ คับแคบด้วยพี่กลัวแป๊กจะนอนไม่สบายอ่ะ อีกอย่างพี่ไปแค่คืนเดียวเองนะพี่ว่าแป๊กนอนรออยู่ที่บ้านดีกว่านะจ๊ะ
งั้นก็ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะเดี๋ยวทำงานเสร็จอะพี่ก็จะเลยไปหาแม่เลย
ค่ะ
คุณอ้ำคะ คุณรู้ไหมคะว่าคุณเป็นผู้ชายที่กวางตามหามานานแล้วค่ะ กวางอะชอบผู้ชายแบบคุณอ้ำนะคะ
ผมก็ชอบผู้หญิงแบบคุณกวางนะครับ ไม่เหมือนเมียผม ที่เอาใจเก่ง แต่ว่า ไม่รู้ใจผมเหมือนกับคุณ
อืม งั้น เรามามีความสุขกันต่อนะคะ
ได้สิจ๊ะ อ้าวแป๊ก จะมาบริษัททำไมไม่บอกพี่อ่ะจะได้มาพร้อมกัน
มาทีหลังแหละดีแล้วค่ะ พอแป๊กมาบอกพี่ต้นให้ไล่พนักงานออก
ไล่ออก ไล่ใครออกเหรอครับแป๊ก
ก็ไล่พี่กับไอ้ผู้หญิงคนนี้ไงคะ
ไล่ฉันออก เรื่องอะไรอะคะ ฉัน ฉันทำอะไรผิด
ทำอะไรผิดงั้นเหรอ ก็เป็นชู้กับผัวฉันไง ขนาดหมามันยังผสมพันธุ์กันเดือนสิบสอง นี่เล่นผสมพันธุ์กันทุกอาทิตย์อะ ยิ่งกว่าหมาเดือนสิบสองอีก ผู้ชายตะกละ กับผู้หญิงอดอยาก
แล้วแป๊กรู้เรื่องผมกับกวางได้ยังไงอ่ะ
พี่ลืมไปหรือเปล่าว่าที่นี่มันของแป๊กครึ่งนึง ทำไมแป๊กจะไม่รู้เรื่องราวของพนักงานในบริษัท ที่ผ่านมาแป๊กทุ่มเทกับความรักมาโดยตลอดให้ทุกอย่างกับพี่ แล้วนี่คือสิ่งที่พี่ตอบแทนแป๊กใช่ไหม
แป๊ก พี่ขอโทษ
แกไม่ต้องมาใช้คำว่าขอโทษกับคนอย่างฉัน เพราะคนอย่างฉันไม่เคยต้องการคำขอโทษจากแก สิ่งเดียวที่ฉันต้องการคือออกไปจากชีวิตฉันและไปเก็บข้าวของออกจากบ้านของฉันซะ ที่บ้านของฉันไม่มีพื้นที่ให้กับคนอย่างแกอีกแล้ว พี่ต้นคะ ไปขอตัวก่อนนะคะ
แป๊ก แป๊กเดี๋ยวก่อนสิแป๊ก
เนี่ย คุณสองคนน่ะไปเก็บของ แล้วออกไปจากบริษัทนี้ได้แล้ว
ไปก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิกวาง พี่ขอไปอยู่กับกวางด้วยนะ
ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเราอะไม่ได้เป็นอะไรกัน
อ้าวแล้ว ที่เรามีอะไรกันอะเรียกว่าอะไรอะ
<laughs> ก็เรียกว่าผู้ชายค้างคืนไงคะ เหลือแต่ตัวแบบเนี้ย ฉันจะเอาไปทำอะไร ทางใครทางมันนะคะ
เดี๋ยวก่อนกวาง
ปล่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณอ้ำ
โอ้ย
สุดท้าย แป๊กก็ต้องเป็นของฉัน